ครับ <coughs> อันนี้จะเป็นป่าไผ่ กอไผ่กอไผ่กับน้านาขึ้นลำลาย ได้นอ อันนี้ก็เป็นป่าหญ้าครับผม ป่าหญ้าแต่ว่าก็มี เถาวัลย์มีเครือหยังเครือสมลม แต่ว่าก็มี เถาวัลย์มีเครือหยังเครือสมลม มัน นี่น้ำต้นหน่อยนาน้ำสูงเพิ่นเบียดกันขึ้นนี่ก็ไม้ประดู่ ประดู่เนาะครับ ก็สิเป็น ป่ายูคากับป่าหญ้า อยู่นำกันนะครับ นี่ก็ต้นไอ้หยังล่ะ ไอ้ลำไยแต่ว่าก็มี เถาวัลย์มีเครือหยังเครือสมลม มาเห็นบ่ ไอ้หน้าที่ปลูกกันไว้หลายอยู่เลาะๆนี่สิข้างหน้านี่ก็น้อยนาคือกันนะครับเอปลากระเจียว ปลาคานะครับมีต้นน้อยนาแน่ทั้งนั้น มีปลาม่อนนะครับ ตั้งเขาเที่ยงนี่ก็ นี่แหละ มีต้นสะแบงใหญ่ นี่ก็เป็นปลาม่อนนี่แหละครับผมก็ย่างเข้าไปเที่ยงนะครับ อันนี้ก็เป็นปลาหญ้าครับผม ปลาหญ้า นี่แหละ มีต้นสะแบงใหญ่ นี่ก็เป็นปลาม่อนนี่แหละครับผมก็ย่างเข้าไปเที่ยงนะครับ อันนี้ก็เป็นปลาหญ้าครับผม ปลาหญ้า นี่น้ำต้นหน่อยนาน้ำสูงเพิ่นเบียดกันขึ้นนี่ก็ไม้ประดู่ ประดู่เนาะครับ เอปลากระเจียว ปลาคานะครับมีต้นหน่อยนาแน่ทั้งนั้น มีปลาม่อนนะครับ ตั้งเขาเที่ยงนี่ก็ก็สิเป็น ปลายูคากับปลาหญ้า อยู่นำกันนะครับ นี่ก็ต้นไอ้หยังล่ะ ไอ้ลำไยขึ้นล้ายังบ่ทันเอาออกให้เนาะครับ นี่ก็น้อยนา ก็น้อยนาปลูกริมรั้วจังซี่แหละครับนี่ก็ทางเขาเที่ยงบริเวณทางเขาเที่ยงนะทางนั้นก็เป็นพวก ต้นสะแบงเป็นกอไผ่นี่นะครับ อ่าฝั่งทางนี้เนาะ แต่ว่าฝั่งนี้สิเป็นป่าหญ้านะครับ เอปลากระเจียว ปลาคานะครับมีต้นน้อยนาแน่ทางนั้น มีปลาม่อนนะครับ ตั้งเขาเที่ยงนี่ก็ แต่ว่าก็มี เถาวัลย์มีเครือหยังเครือสมลม มาทางนั้นก็เป็นพวก ต้นสะแบงเป็นกอไผ่นี่นะครับ อ่าฝั่งทางนี้เนาะ แต่ว่าฝั่งนี้สิเป็นป่าหญ้านะครับ เนาะครับ อันนี้จะเป็นป่าไผ่ กอไผ่กอไผ่ก็หนาหนาขึ้นลำหลาย ได้นอ นี่ก็โอ้ ดอกไม้อิหยังกับเพิ่นก็ปลูกไว้นะครับ เขาเอิ้นดอกอิหยังดอกลีลาวดีหรือดอกหยังก็บ่ฮู้ดอกเนาะ เออ ข้างในสิเป็นป่าหญ้านี่ ก็เลยให้เพื่อนๆได้เบิ่งกัน ลำไยก็บ่เป็นหน่วยเป็นดอกเป็นดอกซื่อๆแต่บ่จับหน่วยจักเทื่อมันมันแล้ง ตะกี้มันแล้งนี่ก็กำลังแตกยอดอ่อนออกมา เนาะครับ อันนี้จะเป็นป่าไผ่ กอไผ่กอไผ่ก็หนาหนาขึ้นลำหลาย ได้นอป่ากระเจียว ป่าคานะครับมีต้นน้อยหน้าแน่ทั้ง มีป่ามอนนะครับ ทางเขาเที่ยงนี่ก็ข้างในสิเป็นป่าหญ้านี่ ก็เลยให้เพื่อนๆได้เบิ่งกันอ๋อได้ลำได้ลำหลายแล้วโอ้ แนมสิวิวสวยงามดีเว้ย อ่าทางเพิ่นก็สิเป็น ป่าไผ่ มีต้นมะพร้าว ต้นเพกานะครับ แต่ส่วนมากหลายแต่ต้นน้อยนา นี่แหละ มีต้นสะแบงใหญ่ นี่ก็เป็นป่ามอนนี่แหละครับผมก็ย่างเข้าไปเถียงนะครับทางนั้นก็เป็นพวก ต้นสะแบงเป็นกอไผ่นี่นะครับ อ่าฝั่งทางนี้เนาะ แต่ว่าฝั่งนี้สิเป็นป่าหญ้านะครับ ลำไยก็บ่เป็นหน่วยเป็นดอกเป็นดอกซื่อๆแต่บ่จับหน่วยจักเทื่อมันมันแล้ง ตะกี้มันแล้งนี่ก็กำลังแตกยอดอ่อนออกมา ขึ้นหลายยังบ่ทันเอาออกให้เนาะครับ นี่ก็น้อยนา ก็น้อยนาปลูกริมรั้วจังซี่แหละครับนี่ก็ทางเข้าเถียงบริเวณทางเข้าเถียงเนาะเห็นบ่ น้อยนาที่ปลูกกันไว้หลายอยู่เลาะๆนี่สิข้างหน้านี่ก็น้อยนาคือกันนะครับครับ นี่ก็เป็นป่าอันนั้น เป็นต้นต้นหยังต้นต้นดูต้นไม้ประดู่ ไม้ประดู่น้อย มีต้น นี่ก็โอ้ ดอกไม้อิหยังกับเพิ่นก็ปลูกไว้นะครับเขาเอิ้นดอกอิหยังดอกลีลาวดีหรือดอกหยังก็บ่ฮู้ดอกเนาะ เออ นี่น้ำต้นน้อยนาน้ำสูงเพิ่นเบียดกันขึ้นนี่ก็ไม้ประดู่ ประดู่เนาะครับ ก็สิเป็น ป่ายูคากับป่าหญ้า อยู่นำกันนะครับ นี่ก็ต้นไอ้หยังล่ะ ไอ้ลำไย มีต้นมะพร้าว ต้นเพกานะครับ แต่ส่วนมากหลายแต่ต้นน้อยนา ลำไยก็บ่เป็นหน่วยเป็นดอกเป็นดอกซื่อๆแต่บ่จับหน่วยจักเทื่อมันมันแล้ง ตะกี้มันแล้งนี่ก็กำลังแตกยอดอ่อนออกมา มื้อนี้ก็แดดคือเก่าล่ะครับพี่น้องโอ้ย ก็จะออกมาแต่ว่าก็มี เถาวัลย์มีเครือหยังเครือสมลม มันก็สิเป็น ป่ายูคากับป่าหญ้า อยู่นำกันนะครับ นี่ก็ต้นไอ้หยังล่ะ ไอ้ลำไยอ๋อได้ลำ ได้ลำหลายแล้วโอ้ แนมสิวิวสวยงามดีเว้ย อ่าถ้าเปิดก็สิเป็น ป่าไผ่ มื้อนี้ก็แดดคือเก่าล่ะครับพี่น้องโอ้ย ก็จะออกมาทางนั้นก็เป็นพวก ต้นสะแบงเป็นกอไผ่นี่นะครับ อ่าฝั่งทางนี้เนาะ แต่ว่าฝั่งนี้สิเป็นป่าหญ้านะครับ เห็นมั้ย ไอ้หน้าที่ปลูกกันไว้หลายอยู่เลาะๆนี่สิข้างหน้านี่ก็น้อยนาคือกันนะครับเอปลากระเจียว ปลาคานะครับมีต้นน้อยนาแน่ทางนั้น มีปลาม่อนนะครับ ทางเขาเที่ยงนี่ก็เนาะครับ <coughs> อันนี้จะเป็นปลาไผ่ กอไผ่กอไผ่ก็หนาหนาขึ้นลำหลาย ได้นอก็สิเป็น ปลายูคากับปลาหญ้า อยู่นำกันนะครับ นี่ก็ต้นไอ้หยังล่ะ ไอ้ลำไยเห็นมั้ย ไอ้หน้าที่ปลูกกันไว้หลายอยู่เลาะๆนี่สิข้างหน้านี่ก็น้อยนาคือกันนะครับ แต่ว่าก็มี เถาวัลย์มีเครือหยังเครือสมลม มาข้างในสิเป็นป่าหญ้านี่ ก็เลยให้เพื่อนๆได้เบิ่งกันขึ้นหลายยังบ่ทันเอาออกให้เนาะครับ นี่ก็น้อยนา ก็น้อยนาปลูกริมรั้วจังซี่ล่ะครับนี่ก็ทางเข้าเถียงบริเวณทางเข้าเถียงนะ มื้อนี้ก็แดดคือเก่าล่ะครับพี่น้องโอ้ย ก็จะออกมาขึ้นหลายยังบ่ทันเอาออกให้เนาะครับ นี่ก็น้อยนา ก็น้อยนาปลูกริมรั้วจังซี่ล่ะครับนี่ก็ทางเข้าเถียงบริเวณทางเข้าเถียงเนาะได้ลำ ได้ลำหลายแล้วโอ้ แนมสิวิวสวยงามดีเว้ย อ่าถ้าเปิดก็สิเป็น ป่าไผ่ครับ นี่ก็เป็นป่าอันนั้น เป็นต้นต้นหยังต้นต้นดูต้นไม้ประดู่ ไม้ประดู่น้อย มีต้น มีต้นมะพร้าว ต้นเพกานะครับ แล้วส่วนมากหลายแต่ต้นน้อยนาครับนี่ก็โอ้ ดอกไม้อิหยังกับเพิ่นก็ปลูกไว้นะครับเขาเอิ้นดอกอิหยังดอกลีลาวดีหรือดอกหยังก็บ่ฮู้ดอกเนาะ เออ นี่ก็โอ้ ดอกไม้อิหยังกับเพิ่นก็ปลูกไว้นะครับเขาเอิ้นดอกอิหยังดอกลีลาวดีหรือดอกหยังก็บ่ฮู้ดอกเนาะ เออ เอปลากระเจียว ปลาคานะครับมีต้นน้อยนาแน่ทางนั้น มีปลาม่อนนะครับ ทางเขาเที่ยงนี่ก็ มีต้นมะพร้าว ต้นเพกานะครับ แล้วส่วนมากหลายแต่ต้นน้อยนานานี่ก็ บริเวณนี่ก็ทางเขาเทียงครับผมทางเขาเทียงนานี่ก็มี ต้นมะเขียบนี่น้อยนาของเราน้อยนา อันนี้ก็จะเป็น ปลายุค่ากับปลาหยา อยู่น้ำกันนะครับ นี่ก็ต้นไหนหยังล่ะ ไอ้ลำไย อันนี้ก็เป็นปลาหยาครับผม ปลาหยาครับ นี่ก็เป็นปลาอันนั้น เป็นต้นต้นหยังต้นต้นดูต้นไม้ประดู่ไม้ประดู่น้อย มีต้นมอได้ล่ำได้ล่ำหลายแล้วโอ้ แนมสิวิวสวยงามดีเว้ย อ่าถ้าเปิดก็จะเป็น ปลาไผ่ นี่ก็โอ้ ดอกไม้ย่างกับเพิ่นก็ปลูกไว้นะครับ เอิ้นดอกหยังดอกลีลาวดีหรือดอกหยังก็บ่ฮู้ดอกเนาะ